สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาเปิดการ์ดนะครับ แปดสิบสี่ บวกนะครับ ยี่สิบ ตัวนะครับ สามแพ็คนะครับ นี่ครับหืมหลาเลยนะครับ การันตี แปดสิบสี่ บวกนะครับ ผมทำโทเค็นเสร็จพอดีครับ ยี่สิบ ตัวเอาไปแลกนะครับ มาดูนะครับว่าเราจะได้อะไรกันบ้างนะครับ คุ้มค่ากับการที่เสียเวลาทำไหมนะครับ ไปครับ กลางเขาว่าดี ผมขอการ์ดชมพูอ่ะ ผมไม่ได้หวังอะไรเยอะเลยครับโอ้โห ตัวทอง walkout บราซิลนี่ไม่ต้องรู้เลยมั้งครับ โอ้โหผมได้อาริซงอีกแล้วอะคือผมได้อาริซงมาบ่อยมากเลยอะทุกคน อีกแล้วเหรอ โหแต่ก็ อืม อุ๊ยดาวเกอร์โอเคนะ แต่ก็ อืม มันก็ไม่สุดเท่าไหร่นะครับ มันไม่ได้เข้ารูปกิจกรรมนะฮะ เนี่ย แล้วพอซ้ำนี้ทำไง ผมก็ต้องเอาตัวไปย่อย โอเค แป๊บนึงนะครับ ผมย่อยก่อน โอเคครับ เราไปต่อเลยนะครับ แพ็คที่สองนะครับ let's go come on baby ของดีๆหน่อยน้อง วินฟอร์หมอ โอ้เยอรมันอะไรอ่ะโอเคเป็นแถบ อืมแต่ว่าก็ไม่สูงไม่เป็นไรหรอกมั้งครับ แต่ว่าโหนี่ก็ดีโอ้โห มาทำไมตอนนี้ มึงไม่ไหวแล้วเพื่อน มันหมดยุคแรงตี้นายไปแล้ว ผมจะรู้ว่าวะ เอาแพ็คท้ายแล้วครับแปดสิบสี่บวกยี่สิบครับ แพ็คท้ายแล้วครับ แพ็คท้ายแล้วขอแบบลั่นๆหน่อย คือดวงนี้ภาคดูภาคนี้ผมดวงเฮี้ยมากเลยครับผมพูดตรงเด้อ อื้อหือ ผมเห็นอะไรอยู่เนี่ย ผมเห็นอะไรอยู่อ๋อ แตก ไม่คุ้มเลยฮะ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแพ็คแปดสิบสี่คูณยี่สิบ แล้วเดี๋ยวผมมาเปิด ฮีโร่ให้ดูนะครับ มาต่อครับ Best of FIFA World Cup Hero Pack แปดสิบหก สองใบนะครับ ผมทำมาเมื่อกี้เอาตัวไปลูปมานะครับ ขอฮีโร่ก็พอแล้ว ไม่ได้หวังอะไรเยอะนะครับ ขอฮีโร่ โอ้โห ไม่เอาฮีโร่ดีซีโอ้
Okay.
เปเล่เหรอ อุ้ย ก็ ก็ไม่แย่นะครับ ราคาเท่าไหร่เอ่ยตอนนี้ เปเล่ตอนนี้ราคาอยู่ที่ ผมว่าน่าจะเก่งกว่าปาเยสผมนะครับ สองแสนเจ็ด โอเค ได้อยู่ครับ ไม่หยาบครับ แต่ผมอยากได้ World Cup แบบว่าสีส้มๆอะครับ อืม ไม่อยากได้สีนี้เลยอะ ขอสีส้มได้ไหมอะ ขอส้มหน่อยนะ ส้มหน่อยเพื่อน ลูซิโอมา ยาย่ามา ส้มหน่อย บราซิลเหรอ หุ้ย วู้ฮู้ วู้ฮู้ ลูซิโอ วู้ฮู้ วู้ มีข้างหลังใช้แล้ว วู้ฮู้ ถึงไม่ได้ฮีโร่นั่นก็ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยได้ตัวนี้นะฮะ ไม่ได้ World Cup ไม่เป็นไรครับ ได้ตัวนี้ถือว่าใช้ได้ โอเค ดีใจฮะ เยี่ยมเลย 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 อืมสุดยอด เฮ้ย ถือว่าไม่แตกนะเนี่ย แต่ว่าทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ครับ ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ครับ แปดสิบเจ็ด Based on Mid Icon Pack นะครับ แพ็คที่สองผมแล้วนะครับ แพ็คแรกผมได้ลิทมาเน่นครับ โอเค ถ้าพร้อมก็ไป สาม สอง หนึ่ง let's go บราซิลมา ขอแค่บราซิลอะถ้าบราซิลมาผมแบบพอใจแล้วครับ โอ้โห ขวามาอย่างงี้ เยอรมัน ไม่ต้องสืบ <laughs> แท็กชวายสไตเกอร์ โอ้โห ลูกนี้ผมไม่น่าเอาไปทำไอคอนเลยครับ ผมเอามาทำไอ้นี่เดี๋ยวมาทำฮีโร่ครับ น่าจะคุ้มกว่านะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ แล้วถ้าคลิปหน้านะครับ ใครอยากรับชมคอนเทนต์หรือว่าแบบไหนนะครับ สามารถบอกผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามทำให้ทุกคนได้ดูนะครับ สามารถเข้าติดตามไลฟ์สดของผมได้ใน Twitch นะครับ ช่องชื่อช่องว่า marktpp นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe YouTube นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ